สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อย Coffee Cha Cafe นะฮะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะมา สอนสูตรให้สูตรอย่างละเอียดเลยนะครับ เดี๋ยวพี่อ้อยจะให้สูตรอะไรไปดูกันเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่อ้อย
เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะให้สูตรนะคะ เป็นสูตรที่แบบว่าเหมือนหลายๆคนจะมีปัญหาเรื่องว่าชง ไม่ค่อยนัวเลยอะไรอย่างนี้เนาะ
ชงยังไงดูไม่ทันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเหมือนเดิมนะคะ ชอบหวานเพิ่มหวาน ชอบมันเพิ่มมันนะคะ สูตรพี่อ้อยจะเป็นสูตรกลางๆค่ะ
ครับ
จะเป็นพื้นฐานที่ให้แล้วเราก็ไปปรับนิดปรับหน่อยให้มันลงตัวเอานะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังแบบว่ายังไม่ถูกปากเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ
เป็นสูตร Ovaltine นะคะ จะเป็น
โอ
Ovaltine เย็นกับ
้
Ovaltine ปั่น อันนี้พี่อ้อยจะให้สูตร
ให้ทั้งสองเลยนะฮะ
สอง ใช่ค่ะ
ทั้งเย็นแล้วก็ปั่น สูตรนี้ผมเห็นหลายคอมเมนต์ ทักมาด้วยนะครับว่าพี่อ้อยชง Ovaltine ให้ดูหน่อยนะฮะทั้งเย็นแล้วก็ปั่นนะครับ เพราะว่าดูไม่ทันนะว่าพี่อ้อยทำยังไง เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะมาให้สูตรกันเลย
สูตรเย็นแล้วก็ปั่นนะจ๊ะ
ครับ
ที่ร้านพี่อ้อยจะใช้แบบนี้เด้อ จะใช้เป็นสูตรเข้มข้นนะคะ ที่บอกว่า ช็อกโกแลตเข้มข้นนะคะ
อ๋อ
ที่เป็นสูตรที่เขาทำออกมาให้ใหม่สำหรับร้านค้าที่เป็นร้านขายน้ำอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ
จะเป็นสูตรเข้มข้นช็อกโกแลตเลย กับพี่อ้อยจะผสมกับสูตรธรรมดาทั่วไป จะเข้มข้นประมาณสัก 80-90%
ครับ
แล้วก็ผสมธรรมดาอีกแค่ 10-20% นะคะ เพื่อเพิ่มความหอม
อ๋อ
อันนี้จะเป็นสูตรลับเลยนะ
<laughs> สูตรชงขายเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ อยากได้ความหอมอะค่ะ ตัวนี้ก็จะเข้ม ตัวนี้ก็จะให้หอม
อ๋ออันนี้คือพี่อ้อยผสมมาใส่กระปุกนี้แล้วใช่ไหมอื
ใช่ค่ะผส
ม
มเรียบร้อยแล้ว
นี่นะผสมทั้งสองสูตรนี้มาใส่กระปุกนี้นะครับ
เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ครับ
น้ำ4 ออนนะจ๊ะ น้ำ4 ออน
น้ำร้อนนะครับซีออน
ใช่ค่ะน้ำร้อน Ovaltine จะละลายง่ายนะคะ Ovaltine 3 ช้อนตวง 3 ช้อนตวงพูนอย่างนี้เลยนะคะ เรา คือบางคนบอกว่าทำแล้วมันจืดนะ อาจจะเป็นเพราะว่าใส่ Ovaltine น้อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือ
อืม
Ovaltine อ่ะมีความหวานอยู่แล้วด้วย เวลาเพิ่มความหวานเราก็ต้องระวังนิดนึง
ครับ
คือจากปกติที่เราชงน้ำตัวอื่นนะคะ เราจะ ใส่ความหวานเยอะ เราก็ลดมาอีกสักนิดนึง 3 ช้อนตวงนะคะ
ครับ
3 ช้อนตวง มันจะมีความหวานอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวนะพี่อ้อยดู นี่มันจะมีน้ำตาลเป็นส่วนผสมอะไรอย่างนี้นะคะมันจะมีให้อยู่แล้วด้วย
อืม
เราก็ลดหวานลงหน่อยหนึ่ง ต่อไป น้ำตาล 1 ช้อนเล็กนะคะ 1 ช้อนชา ใส่ลงไปเลย
ผมก็เกือบถามว่าหนึ่งช้อนเล็กเป็นยังไง
1 ช้อนชา
<laughs> หนึ่งช้อนชา
นมข้นนะคะ พี่อ้อยจะใช้แค่ 30 ml นะคะ ชอบหวานเพิ่มน้ำตาลเป็น 2 ช้อนหรือนมข้นเป็น 40 ได้นะคะ
ครับ
30 ml ใส่ลงไปเลย คนให้น้ำตาลกับนมข้นแตกก่อนนะคะ ถ้าใครมีเครื่องปั่นก็ใส่นมจืดเข้าไปแล้วก็ใช้เครื่องปั่นได้เลย
ก้านปั่น
ก้านปั่น
ก้านปั่นเล็กนะครับ
อันนี้พี่อ้อยจะเอาเป็นพื้นฐานกลางๆสำหรับคนใช้วัสดุอุปกรณ์ทั่วไปนะคะ
ครับ
เอ้า นมจืดยังไม่แกะ <laughs>
<laughs>
เพิ่งหมดไปกระป๋องหนึ่งยังไม่ได้แกะ ความมัน
การแกะนมจืดพี่อ้อยนี่ต้องเป็นสองเขี้ยวงูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะได้ไหลเร็ว
อันนี้ ตอนนี้ก็ 30 ml นะคะ นมจืดใส่ละ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ อันนี้ก็นมจืดไป 30 ml นี่นะคะ
นี่ 30 ml
มันก็จะได้ส่วนผสม 200 ml ถ้าเย็นมันก็จะส่วนผสมประมาณ 175 ถึง 200 ml จะประมาณนี้นะคะ มีก้านปั่นแล้วก็ใช้ก้านปั่นปั่นเลยนะคะ
การปั่นนี้ก็จะช่วยในการ
ตีส่วนผสมให้มันนวล
ทำ ให้มันเข้ากันเร็วขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะให้มันนวล ให้มันเข้ากันมากขึ้น
ใช้ได้ดีในเมนูโกโก้เลยนะพี่อ้อย
ใช่ แล้วก็เทลงไปเลยนะคะ
โกโก้เขาจะละลายยาก โอ้ นี่เลย
นี่คือ Ovaltine เย็น เหมือนเดิมค่ะ ถ้าใครแบบว่าไม่มีนมตีฟอง เราก็ใช้นมจืดราดเลยนะคะ นมคาร์เนชั่นของเรานี่แหละ
อืม
ราดกบหน้านิดนึงไม่ต้องราดเยอะนะคะ ถ้าเป็น Ovaltine เพราะว่ามันจะไปกบ กลิ่น Ovaltine มากไป ราดนิดเดียว ถ้าอยากให้สวยงาม น่าทาน นี่เลยค่ะ ฟองนม
ฟองนมนี่จะให้ feel แบบหน้าตาน่าดื่มมากขึ้นเลยนะ
ใช่ เพิ่มหน้าตาที่สวยงาม มันก็จะน่าอร่อยขึ้น
อืม
ใช้ได้
อันนี้เสร็จหรือยังพี่อ้อย
เสร็จแล้วค่ะอันนี้
โอ้
Ovaltine เย็น
แล้ว นี่ฮะ
มันก็จะได้แบบนี้นะคะ ชอบมันใส่ Coffee Mate 1 ช้อนตวงหรือ
ครับ
สักช้อนชาก็ได้ คือเอาที่เราชอบความมันเลยนะคะส่วนความหวานเพิ่มน้ำตาลก็ได้เพิ่มนมข้นก็ได้นิดนึง ต่อไปเป็น Ovaltine ปั่น นะคะ เอาแก้วใหม่เลยนะ จะได้เห็นออน ml อีก Ovaltine ปั่นนะคะ ใช้น้ำ100 ml ค่ะ เทตรงนี้แหละ100 ml Coffee Mate 1ช้อนตวงค่ะ1ช้อนตวงใส่ลงไปเลย คนให้ Coffee Mate ละลาย น้ำตาล1ช้อนตวงพูนๆนะคะ นี่เลย ถ้าใครมีน้ำเชื่อมก็ประมาณสัก20 ml นะคะ
สังเกตดูเวลาพี่อ้อยจะใส่นะครับ จะใส่เป็นลำดับลำดับนะครับ แบบ จะใส่น้ำตาลก่อนนมข้นอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
พี่อ้อยจะไปตีให้น้ำตาลเขาแตกละลายก่อนนะ ต้องใส่เป็นขั้นตอนขั้นตอนแบบนี้เลยนะครับ
น้ำตาลนี่คือใช้พูนๆเลยนะคะ
อืม
พูนๆอย่างนี้เลย
ครับ
นมข้นเหมือนเดิมค่ะ
30
30-40 ml ชอบหวานเพิ่มหวานเหมือนเดิมนะคะ
เมนูปั่นนี่จะเพิ่มน้ำตาลทรายนะพี่อ้อย ใช่ไหมครับ
เมนูปั่นน้ำตาลก็ได้น้ำเชื่อมก็ได้ค่ะ
อืม อ๋อ
คือถ้าเราใช้น้ำเชื่อมก็ลดน้ำนิดนึงลดน้ำร้อนนิดนึง
ครับ
นี่นะคะแล้วก็ นมจืด30 ml เหมือนเดิมค่ะ ใส่ลงไปเลย ปกติพี่อ้อยถ้าเป็นโกโก้กับ Ovaltine อ่ะพี่อ้อยจะใส่ผงทีหลัง เป็นนิสัยเลย เพราะพี่อ้อยรู้สึกว่ามันยังมีความดิบอยู่แล้วมันจะหอม
<laughs>
สำหรับพี่อ้อยนะคะแต่สำหรับใครที่แบบว่า อยากให้รวดเร็วในขั้นตอนเดียวก็คือชง Ovaltine ใส่ Ovaltine ไปได้เลย
ไปพร้อมเลย
ใช่ค่ะ ไปพร้อมเลย
แต่สูตรทางร้านพี่อ้อยนี่จะใส่ผง Ovaltine ลำดับสุดท้ายสุดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกคือเขาจะชูกลิ่นเพิ่มมากขึ้นมันหอมขึ้นนะ
จะเป็นโกโก้กับ Ovaltine ที่พี่อ้อยทำ
พี่อ้อยเรียกว่าอะไรนะมันยังมีความดิบอยู่
มันยังมีความดิบ มันยังมีความหอมอยู่ พี่อ้อยจะชอบ
ความใหม่อยู่นะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้นม เอ้ย ไม่ใช่ Ovaltine นะคะ 4 ช้อน 4 ช้อนตวงนะคะเพิ่มขึ้นมา
ครับ
1 ช้อนตวง เราไม่ต้องห่วง Ovaltine นะคะ เพราะ Ovaltine ก็ ราคาก็ไม่ได้สูงมากใช่ไหม
อ๋อ
ใส่ลงไปเลย เพราะถ้าเราหวง มันจะไม่อร่อย พี่อ้อยแนะนำให้ใส่ที่เราอยากกิน เหมือนเดิมค่ะ ใส่ที่เราแบบว่ารู้สึกว่าทำแบบนี้มันต้องอร่อยแน่ๆ น้ำแข็งพูนแก้วนะคะ พูนๆใส่ลงไป ปรับอีกนิดนึง ปั่นกันเลยจ้ะ เรามาดูกัน นี่นะคะ มันจะมีความดิบอย่างนี้ พี่อ้อยชอบ
อ๋อ
เวลาเรากินเข้าไปมันจะแบบว่า มันจะได้ feel แบบบางทีมันจะได้ feel เหมือนบางตัวมันยังไม่แตก อร่อยอะ
อืมเหมือนเกล็ดๆใช่ไหมครับ
เหมือนเรา ใช่ เหมือนเราเอามากินเล่นๆอ่ะ มันจะอร่อย
ผมว่าอารมณ์คล้ายๆ choc chip อะพี่อ้อย นี่ไหมฮะเห็นไหมครับเขาจะมีความเป็นเม็ดๆให้เห็นอยู่นะนี่คือความดิบความหอมของ
ใช่
Ovaltine อยู่นะ
อันนี้เราตกแต่งแก้วด้วย ซอสช็อกโกแลตก็ได้นะคะ ถ้ามี ใส่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่า อยากประหยัดงบประหยัดเวลาอะไรก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ
คือพี่อ้อยใส่แบบตามความชอบตัวเองเลยนะครับ
ใช่ ชอบแบบนี้
<laughs> ชอบแบบนี้นะครับ
ความชอบ
แล้วก็จะเข้ากันด้วยนะพี่อ้อยใส่
ใช่
ซอสช็อกโกแลต
หลักๆคืออยาก เวลาเราทำแล้วเราอยากกินแบบนี้ เราก็ทำแบบนี้ค่ะ ลงไปเลย
โอ้ย ลายข้างแก้วสวยมากเลยพี่อ้อย
นี่เนื้อมันก็จะได้พอดีนะคะ หอมเลยแหละ ตอนนี้หอมมาก แก้วนี้พี่อ้อยต้องกินแล้วล่ะ
<laughs>
หิวมากค่ะ
นี่นะในระหว่างที่ว่างคิวนะพี่อ้อยก็ นัดชวนเวลามา สอนสูตรให้เลยนะครับ ด้วย คนที่ติดตามนะครับ หรือคนที่สนใจอยากได้สูตร Ovaltine นะครับทั้งเย็นแล้วก็ปั่นด้วยนะครับ
นี่ค่ะ
เป็นเมนูที่ทุกร้านนะครับจำเป็นต้องมีเลยนะ
ใช่ใช่เป็น
เมนูนี้ต้องมีติดร้านต้องทำให้ได้เลยนะครับ
เมนูประจำร้าน เขาเรียกว่าอะไรเป็นเมนูพื้นฐานที่หลายๆร้านที่คนเปิดร้านน้ำต้องมี
อ่า ครับ อืม
นี่เสร็จแล้ว
โอ้โหพี่อ้อยแก้วปั่นนี่สวยมากสวยนี่แหละ สวยลายข้างแก้วเนี่ยพี่อ้อยอ่า
อีกอย่างก็คือ เมนูที่พี่อ้อยให้ไปวันนี้นะคะ สูตรที่พี่อ้อยให้ไปวันนี้เราสามารถที่จะเอาไปใช้กับเมนู Ovaltine ภูเขาไฟได้
อืมที่เขาโรยข้างบนใช่ไหมครับ
โอวัล ใช่ใช่ค่ะที่เขาใส่ผง Ovaltine เข้าไปอันนี้ก็ใส่ผง Ovaltine เข้าไปข้างบนเลยนะคะใช้สูตรนี้แล้วก็โรยผง Ovaltine มันก็จะเป็น Ovaltine เย็นภูเขาไฟเนาะ
โอ้
ถ้า Ovaltine ปั่นภูเขาไฟก็ใช้สูตรนี้ได้ค่ะก็โรยผง Ovaltine ข้างบน
ครับ
บูมๆเลยนะคะ
อ่า
มันก็จะเป็น Ovaltine ภูเขาไฟปั่นภูเขาไฟ ถ้าคิดเพิ่มก็คิด5 บาท10 บาทนะคะคิดเพิ่มคิดตามที่แบบว่า เราได้กำไร
อ่า
นะคะไม่ขาดทุน
นี่นะฮะ เป็นเมนูที่เราเห็นประจำเลยนะครับในทุกๆคลิป ที่เวลาพี่อ้อยขายนะจะมี Ovaltine อยู่ตลอดเวลานะครับส่วนใหญ่จะเป็นเมนู ผู้ปกครองซื้อให้เด็กเนาะนะครับ อร่อยใช่ไหมชิมของตัวเอง
อร่อยพอดีพอดีเลย
<laughs> ครับ
เหมือนเดิมค่ะที่ร้านพี่อ้อยจะเน้นหวานมาก จะหวานกลางๆมันกลางๆค่ะ
อืม อ่ะ อันนี้เป็นสูตรแก้ว22ออนนะครับ ลืมแจ้ง <laughs> สูตรแก้ว 22 ออนนะครับ
ใช่ค่ะแก้ว 22 ออน
อ่า
ถ้าลูกค้าสั่งหวานน้อยก็ลดน้ำตาลตัดน้ำตาลออกนะคะ
อ๋อ
ใช้เฉพาะนมข้นก็ได้
ครับ โอเคนะครับ
แต่ส่วนใหญ่ทุกวันนี้คนชอบหวานน้อยเนาะเพราะว่ารักษาสุขภาพกันมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ สูตรพี่อ้อยให้เนี่ยสามารถเติมได้นะครับ เติมหวานเติมน้อยหรือแบบชอบความเข้มข้นก็ได้นะครับเราไปเพิ่มกันเอานะพี่อ้อยให้ไปแล้ว
ใช่ ใช่เราสังเกตเอาค่ะถ้าเกิดว่าลูกค้าชอบสั่งหวานน้อยหวานน้อยหวานน้อยเยอะๆนะคะเปอร์เซ็นต์ที่ลูกค้าเข้ามาร้านเรา ขอหวานน้อยนะคะหวานน้อยนะคะบ่อยๆคือเราก็จะรู้แล้วว่าลูกค้าเราอ่ะ เป็นกลุ่มของชอบรักษาสุขภาพชอบหวานน้อย
อืม ครับ
แล้วก็ตัดน้ำตาลออกไปเลยแล้วก็ใช้แค่นมข้นพอ นะคะในปริมาณที่เราชงปกติอะไร
คือเราก็ต้องสำรวจลูกค้า
ใช่
ในพื้นที่ด้วยนะครับว่าลูกค้าส่วนใหญ่เราชอบกินแบบไหนนะครับ
แต่ถ้าลูกค้าแถวไหนที่สั่งหวานมันหวานมันหวานมันเยอะๆอะค่ะเราก็ปรับ
ใช่ใช่ส่วนใหญ่จะสั่งหวานมันไปเลยนะฮะ
ใช่ค่ะเราก็ปรับสูตรก็คือจะมี Coffee Mate เข้ามาในเมนูเย็นคือใส่ลงไปเลย
อืม ครับ ครับ
แล้วก็จะมีน้ำตาลเข้ามาก็คือใส่ลงไปเลย
อืม
ในกลุ่มลูกค้าที่ชอบหวานมันนะคะหวานมันก็เพิ่ม Coffee Mate 1 ช้อนอย่างนี้นะคะ
อืม
ลงไปหวานมัน
ครับ
หรือจะ ถ้าแบบว่ามันกลางๆก็ช้อนชาเดียวค่ะ
อืม
แค่นี้คือเราใส่แค่นี้ถ้าเกิดว่าปรับสูตร
ครับ
ถ้าเป็นน้ำตาล
นี่
ลูกค้าชอบหวานมาก ก็เพิ่มน้ำตาลตรงนี้ค่ะเพิ่มไปอีกช้อนหนึ่ง
อ๋อครับ
แค่นี้เอง คือเราสามารถ เป็นอันนี้เป็นสูตรพื้นฐานที่พี่อ้อยทำแล้วรู้สึกว่ามันอร่อยแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าพื้นที่ไหนแบบชอบหวานๆมันๆก็คือ ปรับขึ้นได้ หรือถ้าเขตพื้นที่ไหนชอบหวานน้อย ก็คือปรับลดได้ อันนี้จะเป็นคือกลางๆหวานๆหวานนิดมันหน่อยอะไรแบบนี้นะคะ เป็นพื้นฐานเป็นแนวทางเนาะเป็นแนวทางว่าชงยังไงอะไร
อืม นะครับ
ถ้าเป็นเมนูพื้นฐานที่ร้านก็จะมีโกโก้ Ovaltine ชาเขียว ชาเย็น เนสกาแฟเย็น ถ้าเปิดร้านใหม่เนาะมันจะมีประมาณนี้ เผือกหอมแคนตาลูป ก็อาจจะมีบ้างในพื้นที่ที่ชอบทาน นะคะ
นะครับ
เมนูหลักก็จะมีประมาณนี้เลย
โอเคนะครับนะครับ ขอบคุณนะครับพี่อ้อยที่มาให้สูตรดีๆนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะถูกใจกันนะฮะลองนำไปใช้ดูนะครับสูตรนี้นะครับ
ลองดู
เป็นสูตรขายดีนะครับ ประจำร้านเลยที่ทุกร้านจำเป็นต้องมีนะครับ ครับขอบคุณนะครับ ทุกคนที่รับชมช่อง It's GOLF นะครับ แล้วก็ร้านพี่อ้อย coffee cha cafe นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ
อร่อย เดี๋ยวพี่อ้อยขอไปกินต่อเลย หิวมากตอนนี้
<laughs> เดี๋ยวพี่อ้อยขอตัวไป ชงน้ำเครื่องดื่มขายก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
อันนี้ก็เมนูนมหมีปั่นเนาะให้ไปแล้วเนาะ
<laughs> นมมีปั่นให้ไปแล้วนะครับ ให้สูตรไปแล้วนะครับ ไปกดดูได้